ปิยเวชวิตามินดีวอเตอร์ดื่มทุกวันมั่นใจ อยากออกรถใหม่ รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand .tv ทุกท่านครับ ผมนิธิ ท้วมประถมครับ วันนี้ครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในการเล่าข่าว เพราะวันนี้นะครับผมมีข่าวคราวเกี่ยวกับบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนเจ้าหนึ่งนะครับที่กำลังจะก้าวเข้ามาในตลาดรถยนต์บ้านเรานะครับ นั่นก็คือกลุ่มบริษัทฉางอันนั่นเอง สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์มซูเปอร์ไฮคูลบียอนเซรามิก ฉางอันนี่นะครับได้แถลงข่าวไปแล้วเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะว่าเฮ้ยเขากำลังจะมาลงทุนในบ้านเราใช้เงินลงทุนไปกว่า แปดจุดแปด พันล้านหรือ แปดพันแปดร้อย ล้านบาทในการเข้ามาตั้งฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าพวงมาลัยขวาในบ้านเรา ผลิตในบ้านเราและส่งออกไปยังประเทศอื่นๆทั่วโลกด้วยอ่ะนั่นคือแผนแรกนั่นคือข่าวคราวแรกของฉางอันที่ประกาศตัวเองเข้ามาในบ้านเราและในวันนี้ล่ะ autolifethailand .tv มีข่าวคราวอะไรเกี่ยวกับฉางอัน วันนี้นะครับผมมีข่าวคราวเกี่ยวกับแผนการตลาดของฉางอัน รถยนต์รุ่นใหม่ของฉางอันที่จะก้าวเข้ามาในบ้านเรา รวมถึงตำแหน่งสินค้ารวมถึงรูปแบบการจัดจำหน่ายของฉางอันในบ้านเราว่าเขาจะบุกตลาดบ้านเราแบบไหนและรถรุ่นใดบ้างที่จะเข้ามาขายในบ้านเราและระดับราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่ น่าสนใจมากๆ ผมได้รับทราบข่าวนี้มานะครับ ก็อยากจะนำมารายงานให้แฟนๆได้รับทราบนะครับว่าในวันนี้นะครับทางเลือกของลูกค้าชาวไทยเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้ามีเพิ่มมากขึ้นแน่นอน ฉางอันบอกแล้วว่าจะมาตั้งโรงงาน โรงงานของเขาเนี่ยคาดว่าน่าจะตั้งโรงงานได้ประมาณปลายปีหน้า นั่นก็หมายความว่ารถที่จะผลิตในบ้านเราในแบรนด์ฉางอันเนี่ยปลายปีหน้าเนี่ยเราได้เห็นแน่นะครับ และระหว่างนั้นล่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงปลายปีหน้า ฉางอันจะทำตลาดอย่างไร จะใช้แบรนด์อะไร เพราะฉางอันเนี่ยมีแบรนด์ในมือมากมายเหลือเกิน แบรนด์ฉางอันจะมาหรือเปล่านี่ เดี๋ยว autolifethailand จะรายงานให้แฟนๆได้รับทราบ ในวันนี้ชัดเจนครับว่าฉางอันเนี่ยตั้งบริษัทลูกเนี่ยสามบริษัทในบ้านเรา ฉางอันออโตโมบิลคือบริษัทแม่กระโดดเข้ามาแล้ว และเมื่อเข้ามาแล้วตั้งอีกสามบริษัทในบ้านเรา มีฉางอันออโตเซลไทยแลนด์อันนั้นเนี่ยทำหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการขายการตลาดทั้งหมดในประเทศไทย รวมถึงตั้งบริษัทที่ดูแลในเรื่องโรงงาน และตั้งบริษัทเพื่อดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับอะไหล่ด้วย แยกออกมาเป็นสามบริษัทนี้น่าสนใจมากๆ เราเคยเห็นแต่บริษัทที่เป็นเรื่อง sales and marketing เราเห็นโรงงานเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่รับผิดชอบในเรื่องของการผลิต แต่เรายังไม่เคยเห็นบริษัทที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องอะไหล่ แต่ฉางอันตั้งบริษัทอะไหล่ขึ้นมาด้วย เพื่อดูแลในเรื่องของคลังอะไหล่ ดูแลในเรื่องของชิ้นส่วนอะไหล่ ซี เค ดี ชิ้นส่วนอะไหล่ ซี เค ดี ที่จะนำมาขึ้นลายการประกอบรถยนต์ฉางอันในบ้านเราในปลายปีหน้า นั่นหมายความว่าฉางอันตั้งสามบริษัทนะ ฉางอันออโตเซลไทยแลนด์ขาย marketing อยู่ที่นี่ โรงงานนะครับรับผิดชอบในเรื่องการผลิตและในเรื่องของอะไหล่ นั่นหมายความว่าฉางอันก้าวเข้ามาเนี่ยต้องการดูแลในเรื่องของอะไหล่ด้วย ไม่ต้องการให้เกิดปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนอะไหล่ ไม่ต้องการให้เกิดปัญหาในเรื่องของชิ้นส่วนต่างๆที่จะประกอบในบ้านเรา ถือว่าทำการบ้านมาดีไม่น้อยนะ ตรงจุดนี้น่าสนใจน่าสนใจนั่นคือจุดเริ่มต้นครับว่า ตอนนี้ตั้งสามบริษัทแน่ๆ ฉางอันออโตเซลเนี่ยตั้งขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้มีการรายงานเรียบร้อยแล้ว แต่อีกสองบริษัทเนี่ยอยู่ในระหว่างการตั้ง และเขามีแน่นอนก่อนที่เขาจะประกาศเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยในประมาณเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ และจะเปิดรับจองรถยนต์รุ่นใหม่ของฉางอันในงานมหกรรมยานยนต์งานของนักขวัญนั่นแหละครับ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ เปิดจองฉางอันแล้วนะ น่าสนใจไม่น้อยครับท่านผู้ชมครับทำไมเขาถึงกล้าขนาดนั้นมาเราจะมารายงานให้แฟนๆได้รับทราบ ในวันนี้นะครับก็ต้องยอมรับนะว่าบริษัทรถยนต์จากจีนเนี่ยมีความก้าวหน้าในเรื่องของการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าไปมากมายเหลือเกิน ฉางอันก็เป็นหนึ่งในนั้น และในวันนี้ฉางอันบอกแล้วว่าเขาจะกระโดดเข้ามาในบ้านเรา แต่ที่น่าสนใจคือแบรนด์ที่เขาจะมาขายในบ้านเรา เขาไม่ได้ใช้ชื่อฉางอันนะ เขาใช้ชื่อแบรนด์ Deepal D E E P A L Deepal แต่ถ้าเป็นในยุโรปเขาใช้คำว่า Deep Blue แต่ถ้าเป็นในไทยใช้คำว่า Deepal และอีกหลายๆประเทศนะครับก็จะใช้คำว่า Deepal จะไม่ใช้แบรนด์ฉางอันนะ ฉางอันจะเป็นแบรนด์แม่นะครับ ฉางอันจะขาย Deepal เป็นแบรนด์แรกในบ้านเรานะ ไม่มีฉางอันนะ ใช้คำว่า Deepal นะ รถยนต์รุ่น Deepal เลย และจะขาย Deepal ในสองรุ่นด้วยกัน น่าสนใจ เพราะทางฉางอันบอกว่าเขาต้องการกระโดดเข้ามาในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าบ้านเราในกลุ่มรถยนต์พรีเมียมด้วย เป็นรถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่มพรีเมียม แต่ราคาจับต้องได้ เขามั่นใจมากว่า Product ของเขาสินค้าของเขาอยู่ในกลุ่มพรีเมียม มีกลิ่นอายระดับพรีเมียม แต่ราคาจับต้องได้ ซึ่งเขามองว่าในวันนี้เนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเนี่ยยังไม่มีการวางตำแหน่งสินค้าในระดับนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นการวางระดับราคาสินค้า วางตำแหน่งสินค้าว่าเป็นรถยนต์ที่จับต้องได้ มีความคุ้มค่าในราคาที่จับต้องได้ แต่เขาบอกว่าเขาวางไปเหนือกว่านั้น เขาบอกว่าเขาอยากจะวางตัวเอง เขาต้องการวางตัวเองไว้เหนือกว่า บี วาย ดี เกรดคุณภาพสินค้าเหนือกว่า บี วาย ดี นั่นคือสิ่งที่เขาบอกเรามา วางเหนือ บี วาย ดี เพราะเขามั่นใจว่าสินค้าของเขา วัสดุอุปกรณ์ของเขา ดีไซน์ของเขาอยู่เหนือกว่ารถยนต์ไฟฟ้าจีนที่มาขายในบ้านเราในวันนี้ นี่เขามั่นใจขนาดนี้ และ Deepal ที่จะมาขายในบ้านเรา สอง รุ่นที่ผมเรียนให้ทราบคืออะไร Deepal เอส แอล ศูนย์ สาม และ Deepal S เจ็ด Deepal เอส แอล ศูนย์ สาม นะครับท่านผู้ชมครับ จะเป็นรถยนต์นั่งนะครับ รถยนต์ซีดานในระดับไซส์เนี่ยอยู่ในกลุ่ม D segment ไซส์เดียวกับ Tesla Model สาม ไซส์เดียวกับ CAMRY ไซส์เดียวกับ ACCORD ขนาดอยู่ในระดับนั้นเลยนะ แต่ดีไซน์ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมดูจากภาพประกอบนี้นะ ดีไซน์น่ากลัวมาก ขนาดใช้ได้เลย ดีไซน์เขาเหมือนกับ Tesla เลย เบียดเบียด Tesla ดูจะดูสปอร์ตกว่า ดูทันสมัยมากกว่าซะด้วยซ้ำนะครับ ดูจากภาพประกอบได้เลยครับว่า โอ้โห สวยนะ ตัวนี้ดูสวยเลยนะครับ และภายในก็เนียบใช้ได้ ดีไซน์ต่างๆเนี่ยนะครับ ทางฉางอันบอกว่าเขามั่นใจในเรื่องดีไซน์มาก เพราะว่า อาร์ แอนด์ ดี และสตูดิโอในการออกแบบเขาเนี่ยมีอยู่ทั่วโลกนะครับ มีที่ญี่ปุ่นก็มีที่ยุโรปก็มี ดังนั้นเนี่ยดีไซน์ของแบรนด์ Deepal เนี่ยจะออกเป็นรถยุโรปมากกว่าความเป็นรถจีนนะท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าดีไซน์ด้านหน้า ดีไซน์ด้านข้าง ดีไซน์ด้านหลังเนี่ย เออ มันไม่เหมือนรถจีนเว้ย มันออกเป็นรถยุโรปเหมือนกันนะครับ คือสเปคของเขาเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ เพราะรถคันนี้นะครับทางฉางอันบอกว่ามาในรูปแบบที่ต้องการที่จะรบกับทุกค่าย ตั้งแต่ญี่ปุ่นยันเทสลาค่ายจีนก็เจอ บี วาย ดี Seal แน่ๆ บี วาย ดี Seal นี่จะเปิดตัวในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เจอกับเขาแน่นอน เจอกับเจ้า Deepal ศูนย์ สาม นี่แน่นอนนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องมองว่าการแข่งขันในตลาดนี้ดุเดือดแน่นอน เพราะอะไรครับท่านผู้ชมครับ เพราะรูปร่างหน้าตา เพราะไซส์นี่เจอกันตรงๆ พละกำลังแรงม้าของเจ้า Deepal เอส แอล ศูนย์ สาม ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ใช้แบตเตอรี่แบบ แคท แอล ด้วยนะ ซึ่งแบตเตอรี่ แคท แอล นี้แน่นอนครับ เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้กันกับรถไฟฟ้าทั่วโลกในระดับท็อปๆด้วยนะ รวมถึงนะครับทางฉางอันเนี่ยมีความร่วมมือกับหัวเว่ย แบรนด์เทคโนโลยีมือถือที่ดังมากๆในโลกใบนี้นะครับ เขาร่วมมือกับหัวเว่ยในเรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์ต่างๆด้วย ดังนั้นเนี่ยจุดเด่นของฉางอันเนี่ยนอกจากดีไซน์แล้วแบตเตอรี่แล้วก็ยังมีในเรื่องของซอฟต์แวร์ด้วย ซึ่งแบตเตอรี่นะครับในส่วนของ แคท แอล เนี่ยใช้แบตเตอรี่ลิเธียม ternary ด้วยนะ ขนาด ห้าสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาว หุยไม่ได้ขี้เร วิ่งไกล เจ็ดร้อยห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้ง นี่คือสเปคของเขาโดยคร่าวๆนะครับ แต่ที่สำคัญครับท่านผู้ชมเห็นหน้าตาแบบนี้เห็นรูปทรงแบบนี้เห็นภายในแบบนี้ จอกลางขนาดใหญ่แบบนี้ ราคาจำหน่ายเจ้า Deepal เอส แอล ศูนย์ สาม นะครับ ถูกตั้งไว้นะท่านผู้ชมครับ เท่าที่เราทราบวันนี้นะ ไม่เกินหนึ่งล้านสามแสนบาท ราคานี้น่ากลัวมากๆนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะมีราคาต่ำกว่า ACCORD มีราคาต่ำกว่า CAMRY มีราคาต่ำกว่า Tesla Model สาม ซะด้วยซ้ำ โอ้โห อันนี้ น่าสนใจ น่าสนใจ นี่คือราคาที่ในวันนี้ Autolife Thailand ทราบมานะครับ ว่ามีการพูดคุยอยู่ที่ราคาหนึ่งล้านสามแสนบาท อยู่ไม่เกินด้วย มีการกดราคาอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งล้านสามแสนบาทด้วย สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร วิ่งไกล เจ็ดร้อย โล ไม่เกินล้านสาม น่าสนใจ ตรงจุดนี้จะเป็นตัวพลิกผันแน่ๆครับ ถ้าเข้ามาในตลาดนี้ และราคานี้ผมว่าตลาดนี้สนุกแน่ๆ บี วาย Seal เจอคู่แข่งหนักๆ Tesla Model สาม ที่กำลังจะเปิดตัวรุ่นใหม่ด้วย ในปลายปีนี้เอาแล้วหายใจลึกๆแน่นอนนะครับ และอีกหนึ่งรุ่นล่ะของ Deepal แหมเรียกแล้วมันไม่ค่อยเข้าปากนะ ในยุโรปผมชอบมากกว่าเรียกว่า Deep Blue นะครับ แต่ว่าในบ้านเราเขาตัดสินใจที่จะใช้คำว่า Deepal อ่ะ Deepal ก็ Deepal วะ มารุ่นที่สองของ Deepal ที่จะขายในบ้านเรานะครับ เปิดตัวพร้อมกันนะ เปิดตัวในเดือนพฤศจิกายนนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เป็น เอส ยู วี ขนาดกลางนะครับท่านผู้ชมครับ ในรุ่น Deepal S เจ็ด โอ้ยท่านผู้ชมดูภาพประกอบครับ สวยหรือไม่สวยตัดสินใจเอาเองนะครับ ขนาดมิติตัวถังนี่ใหญ่กว่า Honda ซี อาร์ วี นะ ตัวนี้น่าจะเป็นคู่แข่งโดยตรงนะครับกับ Tesla Model Y ในต่างประเทศเขาเรียกเจ้าตัว Deepal เอส เจ็ด ว่า Tesla Model Y Killer ไอ้ยะ รบกันไปเห็นเห็นรบกันไปตรงตรงพละกำลังนะครับ มีพละกำลัง สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับเคลื่อนล้อหลังนะ เออ ลืมบอกไปนะครับ Deepal ทั้ง Deepal เอส แอล ศูนย์ สาม และ Deepal เอส เจ็ด ขับเคลื่อนล้อหลังทั้งสิ้น เน้นสมรรถนะในเรื่องของการขับขี่ เน้นความสนุกสนานในเรื่องของการขับขี่ แต่แบตเตอรี่ของเจ้า Deepal เอส เจ็ด นะครับท่านผู้ชมครับ มีขนาดใหญ่นะ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด กิโลวัตต์อาวโหเบลเลอร์เบล่าเลยเว้ย วิ่งไกล ห้าร้อยสิบ วิ่งไกล ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ อ่ะ ตรงจุดนี้ก็ต้องมาดูนะว่าจะวิ่งไกลได้ระดับนี้จริงๆ หรือเปล่าในการใช้งานจริงนะครับ แต่ในระดับระยะทาง ห้าร้อย กิโลเมตร พละกำลัง สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้าแรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรเนี่ยโหน่ากลัวมากๆ แต่ที่น่ากลัวมากกว่าพละกำลัง แต่ที่น่ากลัวมากกว่ารูปร่างหน้าตาและภายในที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือราคา ราคานะครับของ Deepal S เจ็ด นะในวันนี้มีการพูดคุยว่าอยู่ไม่เกินหนึ่งล้านสี่แสนบาท โอ้ น่าสนใจน่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าเขาวางตัวเองไว้เหนือกว่า Atto สาม Atto สามนี่ราคาอยู่ที่ล้านสองตัวนี้ต่ำกว่าล้านสี่แต่เขาใหญ่กว่าภายในเขาบอกว่าเขาหรูกว่า เขาเนียบกว่า ออปชั่นเขาล้นกว่า เออ มาดูกันว่าสิ่งที่ทางฉางอันตั้งไว้ว่าเขาคือรถไฟฟ้าที่มีกลิ่นอายความเป็นพรีเมียมที่เหนือกว่าคนอื่น และราคาจับต้องได้มีความคุ้มค่ามากที่สุดจะเป็นอย่างไร ไม่นานเกินรอครับ เราจะได้ไปเห็นตัวจริงของเจ้า Deepal S L ศูนย์ สาม ที่เป็นซีดาน และ Deepal S เจ็ด ที่เป็น เอส ยู วี แน่ๆ ผมพาท่านผู้ชมไปชมแน่นอน อีกไม่นานอีกไม่นานนะครับ รอซะหน่อย ผมเองก็อยากเห็นตัวจริงเหมือนกัน ผมเองก็อยากเห็นความเนียบของเขาเหมือนกันว่าเขาบอกว่าเขาเนียบ เขาบอกว่าเขาหรู เขาบอกว่าเขาทันสมัยจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ราคาที่เราสืบทราบกันมาประกาศอย่างเป็นทางการในเดือนพฤศจิกายนจะอยู่ที่เรนจ์นี้หรือเปล่า แต่ค่อนข้างมั่นใจว่าอย่างที่เราบอกว่า Deepal S เจ็ด รถ เอส ยู วี ราคาไม่เกินล้านสี่อุ้ย เราใจเราใจเรามารอดูกันครับว่าราคาอยู่ในเรนจ์นี้หรือเปล่า นะครับ นอกจากนี้ครับท่านผู้ชมครับ ฉางอันเองเนี่ยก็อยู่ในระหว่างการเข้าไปเจรจากับภาครัฐนะครับ ที่จะเข้าไปร่วมในมาตรการสนับสนุน EV สามจุดห้า นะ เพราะเขาต้องการที่จะเข้าร่วมแน่นอน เขาต้องการใช้สิทธิประโยชน์ที่รัฐบาลมีให้แน่นอนในการลงทุน แปดพัน กว่าล้านแล้วหมื่นกว่าล้านที่เขาลงทุนในบ้านเรา เขาต้องการได้รับสิทธิประโยชน์ในการช่วยเหลือในการสนับสนุนการขายรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ถ้า EV สามจุดห้า นะครับ สิทธิประโยชน์ก็คือได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ หนึ่งแสน บาทนะ ก็น้อยกว่าพวกที่เข้ามาก่อนแล้ว พวกที่ได้รับมาตรการการสนับสนุนในมาตรการ EV สามจุดศูนย์ เนี่ย ได้รับการสนับสนุนสามได้รับการสนับสนุนคันละ หนึ่งจุดห้า แสนบาทนะครับ หรือว่าแสนห้า แต่ สามจุดห้า เนี่ยได้แสนหนึ่งก็ยังดีนะ ได้แสนหนึ่งเขาก็เอานะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปประกอบใช้กันในปี หกเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ ราคาระดับนี้ทางฉางอันบอกว่าอย่างไร ตั้งเป้าขายในปีแรก ในงานมหกรรมยานยนต์นะครับ พฤศจิกายนนี้เปิดตัวแบรนด์ทางการ เปิดตัวรถอย่างเป็นทางการในงาน ให้สาธารณชนกระโดดเข้าไปดู กระโดดเข้าไปจับต้องได้เลยนะ อย่างเป็นทางการด้วย ตั้งเป้าขายอ่ะ เขาเปิดรับจองแถมนะครับไม่ได้ให้ดูอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมครับเขายังเปิดให้ เขายังเปิดรับจองด้วยทั้งตัว Deepal เอส แอล ศูนย์ สาม และ Deepal S เจ็ด เนี่ยเปิดรับจองในงานมหกรรมยานยนต์เดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะแต่เขาตั้งเป้าน้อยครับท่านผู้ชมครับแค่พันคันเท่านั้น แต่ลึกๆแล้วผมมองว่า สองพัน คันน่าจะได้นะยอดจองถ้าเขามาในราคา เอส แอล ศูนย์ สาม ต่ำกว่าล้านสามถ้าอยู่แถวๆล้านสองโอ้กระจายถ้า เอส เจ็ด ล้านสี่หรือว่าถ้าประกาศมาได้จริงๆอยู่ที่ล้านสาม กระจาย นะครับยอดขายนี้ เป็นไปได้แน่นอนเป้าขายนี้ หนึ่งพัน คันนี่ชัวร์ไปแน่นอนแต่มันจะไปที่ สองพัน สามพัน หรือเปล่าน่าสนใจอยู่ที่ราคาที่เขาจะประกาศอย่างเป็นทางการถ้าราคาดีได้แน่ๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราต้องไปดูของจริงกันก่อนว่าเอ๊ะเป็นราคาคุยเขาหรือเปล่าออปชันที่เขาให้มาเป็นอย่างไรวัสดุอุปกรณ์ที่เขาบอกว่ามีกลิ่นอายความเป็นพรีเมียมเนี่ยเป็นอย่างไรฟังก์ชันการใช้งานเออหรือไม่เออซอฟต์แวร์ต่างๆเป็นอย่างไรใช้งานจริงเป็นอย่างไรและขับแล้วเป็นอย่างไร ถ้าเขามาดีอย่างที่เขาบอก ลูกค้าคนไทยมีทางเลือกมากขึ้นก็น่าสนใจไม่น้อยในราคาที่เขาตั้งไว้ในราคาที่เราสืบทราบมานะครับและในปีหน้าล่ะปีนี้เนี่ยจองส่งมอบได้ด้วยนะส่งมอบได้ไปในไปส่งมอบได้ภายในปีนี้ด้วยซ้ำนะครับในล็อตแรกๆนะ แล้วปีหน้าล่ะเป็นอย่างไรปีหน้าเนี่ย หนึ่งหมื่น คันตั้งเป้าไม่ได้เยอะนะทำไม ฉางอันไม่ได้ตั้งเป้ายอดขายไว้มากมายนักเพราะเขาบอกว่า ทางฉางอันเนี่ยต้องการที่จะเน้นในเรื่องของการบริการหลังการขายเน้นในเรื่องของการพัฒนาตัวแทนการจำหน่ายการพัฒนาโชว์รูมศูนย์บริการมากกว่าที่จะเน้นยอดขายในปีแรกๆพอเขาเห็นตัวอย่างมาเยอะนะครับว่าบ้านเราเนี่ยรถไฟฟ้าเข้ามามีปัญหาในเรื่องของบริการหลังการขายมีปัญหาในเรื่องของการดูแลลูกค้าเขาบอกเขาไม่ต้องการให้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยเกิดกับแบรนด์ฉางอันนะครับเพราะบอกว่าเพราะเขาบอกว่าเขาคือเพราะเพราะเขาบอกว่าเขาคือแบรนด์พรีเมียมดังนั้นเขาต้องทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นพรีเมียมด้วยบริการหลังการขายก็ต้องเป็นพรีเมียมในระดับที่ไม่แพ้คนอื่น เออแต่ถ้าคนอื่นไม่ดีก็ไม่ควรแพ้อยู่แล้วนะก็ต้องพัฒนาให้มันดีลูกค้าคือหัวใจสำคัญที่สุดอยู่แล้วเพราะในวันนี้ทางฉางอันชัดเจนครับนโยบาย one price policy ราคาเดียวทั่วประเทศจะซื้อที่โชว์รูมไหนราคาเดียวนี่คือนโยบายของรถยนต์จากจีนใช้ one price policy ก็ดีไม่ต้องมานั่งฟาดฟันราคากันในระหว่าง dealer แต่ถ้า Product มันเดินไม่ได้ก็เหนื่อยแต่ถ้า Product เดินได้ one price policy สบายสบายนะครับ dealer เขามีอยู่สองเจ้าตอนนี้แต่ง dealer นะครับของ dealer นะครับของฉางอันเนี่ยนโยบายเขาตั้งเป็น mega dealer เหมือนกับ จี เอ ซี จี เอ ซี นี่แต่งตั้งสี่ mega dealer เลย แต่ฉางอันเองตั้งแค่สอง mega dealer mega dealer แรกนี่คือกลุ่ม เอ เอส Group ตัวแทนจำหน่าย Porsche Bentley นี่กระโดดเข้ามาเป็น mega dealer ของฉางอัน น่าสนใจเดี๋ยวถ้าผมไปเจอผู้บริหารของ เอ เอส นะ ผมจะไปคุยกับเขาหน่อยว่า เอ๊ะทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้ ทำไมมีความต้องการ เห็นโอกาสอะไร เห็นโอกาสทางธุรกิจในแบบไหน ถึงกระโดดเข้ามาเป็น mega dealer ของฉางอัน และอีกหนึ่งเจ้าครับ เจ้าใหญ่ไม่แพ้กันนะครับ กลุ่มโตโยต้าครับท่านผู้ชมครับ กลุ่ม dealer โตโยต้าก็คือ Ad United นะครับ dealer ขาใหญ่ของโตโยต้าก็กระโดดมาเป็น mega dealer อีกหนึ่งเจ้าของฉางอัน มีสองเจ้า มีสอง mega dealer แต่สอง mega dealer นี่นะครับ ได้มีการพูดคุยกันกับ sub dealer ต่างๆ แล้วนะ เขาไม่ได้มีแค่สองเจ้า เขาไปขยาย sub dealer ภายในมือของทั้ง เอ เอส Group ภายในมือของ Ad United เนี่ย รวมๆแล้วปีนี้เนี่ยเขาจะแต่งตั้งรวมๆประมาณ ยี่สิบ dealer ยี่สิบ โชว์รูม ยี่สิบ ศูนย์บริการ ยี่สิบถึงสามสิบ แห่งภายในปีนี้ ไม่ขี้เหร่นะ ถ้าปีแรกทำได้ขนาดนี้นี่ สนุกสนุกนะครับ และขาใหญ่ที่เป็น mega dealer ทั้งสองเจ้านี่ก็เคี่ยวๆทั้งนั้นมีประสบการณ์ทั้งสิ้น ตรงจุดนี้น่าสนใจนะครับ ถ้าฉางอันเองสร้างแบรนด์ Deepal ขึ้นมานะครับ สร้างแบรนด์อื่นขึ้นมาได้ด้วยนะ เพราะทางที่เราทราบมาทางผู้บริหารของทางฉางอันเนี่ยนะครับ ได้บอกว่า เฮ้ย Deepal เนี่ยไม่ได้ใช่เป็นแค่จะไม่ได้เป็นแค่แบรนด์เดียวของฉางอันในบ้านเรา ยังมีแบรนด์อื่นๆ ที่รอเวลาที่เหมาะสมจะเข้ามาทำตลาดในบ้านเราด้วยนะครับ ชี่หยวนก็เป็นหนึ่งในอีกหนึ่งแบรนด์ที่ทางฉางอันมองอยู่ แต่ก็ต้องรอดูความพร้อม รอดูความเหมาะสม รอดูสถานการณ์การตลาดว่าแบรนด์ไหนที่ฉางอัน แบรนด์ไหนที่ฉางอันถืออยู่ในมือและมีศักยภาพพอที่จะเข้ามาบุกตลาดในบ้านเรา ต้องมีรถไฟฟ้าตัวเล็ก มีแน่ๆ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นแบรนด์ไหนรุ่นไหนและราคาเท่าไหร่ ปีหน้าเจอกัน แต่ปีนี้ สอง รุ่น Deepal เอส แอล ศูนย์ สาม Sedan Sport เอส แอล Deepal เอส เจ็ด เอส ยู วี แบบ Big Size เอส ยู วี เอส ยู วี Size ขนาดกลางเข้ามาในบ้านเราด้วย นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ นี่เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เข้ามาในบ้านเรา และน่ากลัวใช้ได้ถ้าคุณภาพเขาได้ ถ้าราคาเขาดี ถ้าเครือข่ายการจำหน่าย ถ้าเครือข่ายการจำหน่ายได้ บริการหลังการขาย ได้มาตรฐาน ฉางอันกระโดดเข้ามาในบ้านเราได้อย่างแข็งแรงแน่ๆ ในชื่อแบรนด์ Deepal คือแบรนด์แรก Deepal คือแบรนด์แรกของฉางอันที่จะเข้ามาสร้างตลาดสร้างสีสัน ให้เกิดขึ้นในตลาดรถยนต์บ้านเรา เดือนหน้าตัวจริงเสียงจริงของ Deepal เอส แอล ศูนย์ สาม Deepal S เจ็ด ปรากฏในตลาดบ้านเราแน่นอน และถ้ามีโอกาส autolifethailand.tv จะพาแฟนๆ ไปเจอกับตัวจริงของเจ้า Deepal เอส แอล ศูนย์ สาม และ Deepal S เจ็ด แน่นอนครับ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเขามีดีอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า และถ้าเขาดีจริง สนุกแน่ๆ ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในวันนี้ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรครับ กับฉางอัน แบรนด์ล่าสุดที่เข้ามาในบ้านเรา ใช่หรือไม่ใช่ชอบหรือไม่ชอบจากที่เห็นในภาพประกอบทันสมัยจริงหรือเปล่า ดูหน้าตาใช้ได้เปล่า เป็นยุโรปอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ แต่ขออนุญาตแสดงความคิดเห็นกันมาแบบสุภาพสุภาพนะครับ ไม่บูลลี่กันและกันนะ เพราะยังไม่มีใครเคยเห็นตัวจริงของฉางอัน ยังไม่มีใครเห็น Product แท้ๆของเขาอย่าเพิ่งคอมเมนต์กันหนักๆนะจ๊ะ คอมเมนต์กันแบบน่ารักน่ารักนะครับ และเราจะได้มาร่วมแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ ถ้ามีโอกาสผมพาท่านผู้ชมไปเจอกันแน่ Deepal เอส แอล ศูนย์ สาม และ Deepal S เจ็ด ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาในการรับชมจนมาถึงเวลานี้ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ